ปัจจุบันนี้นะคะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ บางคนเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในร้านกาแฟ บางคนทำงานอยู่ใน co-working space หรือแม้กระทั่งนั่งทำงานอยู่ที่คอนโด หรืออยู่ที่บ้านของตัวเองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมหรือผู้จัดการทีมเนี่ยเราจะทำยังไงที่ในยุคที่การทำงานมันแสนจะยืดหยุ่นแบบนี้แต่เราสามารถ control ผลลัพธ์ให้ได้เกิด แล้วเป็นไปตามสิ่งที่เราวางแผนหรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ตู่นะคะสุชาดาแพรเมืองนะคะ ผู้ที่เป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ business development หรือการพัฒนาองค์กร แล้วตู่ก็ถนัดแล้วก็เก่งมากๆนะคะ ในการที่จะนำเครื่องมือที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าเครื่องมือที่มีประโยชน์ต่างๆ เพื่อที่จะไปสร้าง productive ให้กับทีมงานในองค์กรค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจาก Manage Team by Tool เลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ มันต้องมี System สัก System หนึ่งสิ ที่จะทำให้คุณสามารถมอนิเตอร์ดูแลทีมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันสร้างความ sustain หรือว่ายั่งยืนให้กับการทำงานเป็นระบบของทีมคุณด้วยนะคะ อันที่2นะคะ การแนะนำการใช้เครื่องมือแบบง่าย ๆ บางอย่างนะคะ แล้วคุณจะพบว่าบางครั้งเครื่องมือไม่ต้องซับซ้อนมาก สามารถพาทีมคุณไปสู่ผลลัพธ์ได้นะคะ ทีมของคุณน่ยยอมใช้มันหรือเปล่านะคะ แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ 3 ที่คุณตู่จะให้นะคะ mindset ที่สำคัญนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไปต่อได้อย่างราบรื่นและที่สำคัญจะเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วพบกันนะคะกับหลักสูตร Manage Team by Tools ค่ะ